เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการอภิปรายในเชิงวิชาการล่าสุดของคณะนิติราษฎร์ที่พูดถึงแนวทางในการร่างรัฐธรรมนูญ โดยใช้ 25 สส และสว เป็นคนยกร่าง และนอกจากนี้เนื้อหาบางส่วนก็ยังมีการเสนอให้มีการลดองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญลงอีกด้วย โดยที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะนิติราษฎร์ได้จัดอภิปรายในหัวข้อ ล้มล้างผลพวงรัฐประหาร นิรโทษกรรม ปรองดอง พร้อมกันนี้ยังได้ตั้งโต๊ะล่ารายชื่อ แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยการเสวนาในครั้งนี้ได้มีการเสนอเหตุผลที่ต้องล้มล้างกระบวนการหลังจากรัฐประหารในขั้นตอนต่างๆ อาทิ การลบล้างคำพิพากษาของศาล การให้เหตุผลหลักวิชานิติศาสตร์ในการลบล้างผลพวงรัฐประหาร พร้อมกันนี้กลุ่มนิติราษฎร์เสนอให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน และให้ยกร่างรัฐธรรมนูญมาใหม่ โดยเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการยกร่างภายใต้ชื่อ คณะกรรมการจัดทำรัฐธรรมนูญ นิติรัฐและประชาธิปไตยจำนวน 25 คน โดยมีที่มาประกอบด้วย 1. ให้ 20 คนมาจากสส และให้ทั้งพรรคฝ่ายค้านและรัฐบาลไปตกลงเรื่องการกำหนดโควต้ากันเอง และ 2 ให้อีก 5 คนมาจากสว โดย 3 คนมาจากการเลือกตั้ง และ 2 คนมาจากการสรรหา ทางนี้หลักการดังกล่าวนี้คณะนิติราษฎร์ประมวลจากการชอบธรรมและประสิทธิภาพการร่างรัฐธรรมนูญที่ประเทศต่างๆเคยใช้และได้ผลดี ส่วนกระบวนการแก้ไขให้คณะกรรมการกำหนดกรอบและรับฟังความเห็นจากประชาชนแล้วจึงยกร่างเพื่อให้สภาวิพากษ์วิจารณ์ก่อนที่จะนำกลับมาแก้ไขและสุดท้ายจึงนำไปทำประชามติโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 9 เดือน ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะของคณะนิติราษฎร์ที่เกิดขึ้นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมไปถึงการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ของคณะนิติราษฎร์ท่ามกลางกระแสข่าวการปฏิวัติที่เกิดขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของคอลัมนิสต์อย่างลูกชาวนาไทยในเว็บไซต์ไทยฟรีนิวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวการท้าทายกระแสข่าวการหยิบเอาประเด็นแก้ไขมาตรา 112 เข้ามาผูกโยงกับการปฏิวัติในบทความ ออกมาทำรัฐประหารเลยถ้าอยากนองเลือดแบบลิเบียขู่ดีนักกล้าก็ออกมา ผมเริ่มรำคาญพวกไม่มีเหตุผลที่จะพูดคุยกันให้เข้าใจเรื่อง 112 เมื่อไม่มีเหตุผลที่จะยกมาหักล้างคนอื่นได้ก็ขู่จะใช้กำลังหักด้ามพระด้วยเข่าเมื่อหมดปัญญาก็จะยกเหตุผลมาสู้ แสดงว่าเรื่องกฎหมาย 112 มันมีเรื่องไม่ถูกต้องจริงๆทั้งแนวคิดตัวบทและการใช้อำนาจเพราะหากมันมีเหตุมีผลการยกเหตุผลขึ้นมาสู้กับฝ่ายที่เสนอให้แก้ฝ่ายนั้นก็ต้องตกไปหรือสู้ไม่ได้ นี่ขู่จะใช้กำลังจะทำรัฐประหารอะไรโดยตลอดกลายเป็นสังคมไร้อารยธรรมป่าเถื่อนไม่มีวัฒนธรรมไปได้นี่หรือครับสังคมไทยที่มีลักษณะพิเศษไม่เหมือนใครในโลกคือมันป่าเถื่อนกว่าคนทั้งโลกเขาใช่ไหมครับ แล้วภูมิใจความไม่เหมือนใครในโลกซึ่งก็คือสังคมป่าเถื่อนไร้อารยธรรมแบบนี้ ลูกชาวนาไทยยังระบุเพิ่มเติมนะคะว่าไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีเหตุมีผลที่ดีสามารถดำรงอยู่ได้ต่อให้ใช้กำลังข่มขู่สุดท้ายก็คงไม่มีใครกลัวและเขาก็พร้อมที่จะสู้กับความป่าเถื่อนอันนั้น การสู้กับความไม่ถูกต้องนั้นเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องอยู่แล้วหากเรื่องใดมีเหตุผลการจูงใจคนก็คงไม่ยาก เพราะคนส่วนใหญ่ย่อมมีเหตุมีผลแล้วนี่มันก็ศตวรรษที่ 21 คนไทยไม่ได้จบป .4 แต่มีการศึกษาอ่านออกเขียนได้จบม .6 กันค่อนประเทศแล้ว ดังนั้นการขู่ออกมาทำรัฐประหารก็ทำเลยครับหากจะทำรัฐประหารโดยอ้างว่าไม่ต้องการให้มีการแก้ไขก็กฎหมายมาตรา 112 ให้กฎหมายมันเป็นอารยชนขึ้นไม่ใช่กฎหมายป่าเถื่อนโดยต่อต้านไปทั่วโลกแบบนี้ ลูกชาวนาไทยยังได้ท้ากองทัพด้วยว่าอยากทำรัฐประหารเรื่องนี้ก็ทำเลยกล้าๆหน่อยกฎหมายมีไว้ให้แก้ให้สอดคล้องกับยุคสมัยไม่ใช่เข้ามาเสนอให้เปลี่ยนระบอบการปกครองอะไร แต่ทำรัฐประหารมันล้มรัฐธรรมนูญล้มล้างระบอบการปกครองทุกคนเขาก็พร้อมที่จะสู้กับอำนาจป่าเถื่อนอยู่แล้ว ก็เป็นการออกมาเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงและลูกชาวนาไทยนะคะท่ามกลางกระแสข่าวการปฏิวัติของกองทัพภายหลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากพลเอกยุทธศักดิ์สถิประภามาเป็นพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านของกองทัพเองที่ออกมายืนยันว่าจะไม่มีปัญหาในการทำงานกับพลอากาศเอกสุกำพลว่าสามารถทำงานร่วมกันได้และไม่มีปัญหาขัดแย้งกับพลอากาศเอกสุกำพลแต่อย่างใด
เรื่องการตั้งรัฐมนตรีกลาโหมนี่ควรจะต้องถามเหล่าทัพด้วยไหมคะว่าจะเอาใครยังไง
นะครับ เราเขาข้างบนเป็นรัฐบาลเป็นนายก็ต้องเป็นคนตั้งเดี๋ยวไม่ใช่ถามเรา
ควรจะ แต่ว่าในฐานะที่ต้องปรองดองหรือว่าทำงานด้วยกันนะควรจะต้องถามหน่อยไหมคะ
นะ ครับ คำถามว่าต้องปรองดองแต่ตอนนี้ใครทะเลาะใครคำถามถามเล็กก่อนตอนนี้ใครทะเลาะใคร
ค่ะ ก็เหมือนว่าท่านสุกำพลกับทางฐานอากาศกับอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหากันอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่เห็นมีเพราะว่าตอนที่ท่านทำเรื่องกระทรวง ตอนสปร
คมนา ค่ะ
เราก็ทำงานกับท่านซึ่งท่านก็เป็นท่านที่มีประสิทธิภาพมีการตัดสินใจที่เหมาะสมอะไรใช่ไหมอันนี้พูดถึงตอนที่เราทำงานด้วยกันตรงนั้นใช่ไหมครับ ถูกไหมครับแต่เหนือกว่านี้ก็ตอบไม่ได้ไงคือหมายว่ามันไม่ใช่กิจที่
แสดงว่า
ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ย้ำชัดนะคะว่าแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะไม่มีการปฏิวัติเป็นอันขาด
ชัดเจนไหมคะว่าจะมีการปฏิวัติขึ้นมาอีกครั้งอะค่ะจากรัฐมนตรีคนนี้ค่ะเพราะว่าทหารไม่พอใจอะค่ะ
ฐานที่ไหนอะ
หมายถึงว่าเหล่าทัพไม่พอใจรัฐมนตรีอะ
ไหนเราอะไรล่ะเราทัพอะไรเราไหน
ทั้งทบทรทออะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมพูดอยู่นี่ไงล่ะผมจะไปเฉยๆผมจะไปเกี่ยวข้องอะไรผมก็ทำหน้าที่ของผมใครจะปฏิวัติล่ะยังไม่มีมั้ง หรือสื่อตานจะปฏิวัติหรือเปล่าล่ะ
เห็นเขามองกันว่าประมาณช่วงเมษาจะมี
อ๋อเหรอบอกด้วยแล้วกันเมื่อไหร่เกิดอ่ะ
ในขณะที่พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ก็เชื่อว่าการปฏิวัติเพราะเรื่องว่าหมิ่นสถาบันไม่น่าจะใช่เหตุผลไม่มีใครอยากจะปฏิวัติเพราะไม่ใช่เรื่องที่ดีและทั้งนี้ความสัมพันธ์กับผู้บัญชาการเหล่าทัพพลอากาศเอกสุกำพลก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดซึ่งจากความสัมพันธ์ที่ปรากฏก็ต้องย้อนกลับไปมองถึงบทความของลูกชาวนาไทยพร้อมกับตั้งคำถามว่าการออกมาท้าทายกองทัพท่ามกลางกระแสข่าวการปฏิวัติทั้งที่ความสัมพันธ์ของกองทัพและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นก็ถือว่ากำลังอยู่ในเกณฑ์ดีก็ไม่มีเหตุผลอย่างใดที่จะมาปฏิวัติขณะที่การยืนยันของพลอากาศเอกสุกำพลที่ระบุเอาไว้ว่าการแก้ไขมาตรา 112 ก็ไม่ใช่เหตุผลของการปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่งการออกมาท้าทายให้ทหารออกมาปฏิวัติและข่มขู่ในเชิงเปรียบเทียบกับสถานการณ์นองเลือดแบบประเทศลิเบียนั้นลูกชาวนาไทยต้องการอะไรจากการปฏิวัติกันแน่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามกันต่อนับจากนี้นะคะ หมดเวลาของเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้แล้วค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะท้ายนี้ต้องขอสวัสดีปีใหม่จีนกับคุณผู้ชมด้วยนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ซินเจิ้งหรูอี้ซินเนียนฟ้าฉายค่ะพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะกับเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกดิฉันชัชดาพรศรีอุดรและทีมงานรายการลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财 สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องวุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮงสวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามาไม่ว่าใครไม่มีปัญหาถ้าเกิดเข้ามารับรองว่าเฮง เฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮง เฮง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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง
เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก